ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถและภาวะผู้นำในที่ทำงานดวงดาวชี้ให้เห็นว่า คุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกดดันเล็กน้อย เนื่องจากความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น แต่นี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของคุณใช้ความมั่นใจ และความกล้าที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีสิงห์ในการเผชิญกับความท้าทายนี้ ช่วงกลางเดือนคุณจะพบว่าตัวเองสามารถจัดการกับงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นผู้นำของคุณจะโดดเด่น ทำให้คุณได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชานี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเสนอตัวเองสำหรับตำแหน่งที่สูงขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความขัดแย้งในที่ทำงาน อาจเป็นเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกับเพื่อนร่วมงาน หรือการแข่งขันกับคู่แข่งในองค์กร ใช้ทักษะการสื่อสารและการเจรจาต่อรองของคุณในการจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างมืออาชีพ คำแนะนำ ใช้ความมั่นใจและความกล้าของคุณในการเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ แต่อย่าลืมที่จะรับฟังและร่วมมือกับผู้อื่น ด้วยการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายดวงดาวบ่งชี้ว่า คุณจะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจจะเป็นการได้รับโบนัสการขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในสถานะทางการเงินของคุณและอาจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายมากขึ้น ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้แม้ว่าคุณจะรู้สึกโชคดีแต่ก็ควรระมัดระวังและคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจทางการเงินครั้งใหญ่ ช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับโอกาสในการลงทุน หรือสร้างรายได้เพิ่มเติมนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนประเภทต่างๆ หรือหาวิธีในการเพิ่มมูลค่าให้กับทักษะของคุณการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการการเงินจะเป็นประโยชน์ในระยะยาว อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ที่ไม่ได้วางแผนไว้การมีเงินสำรองฉุกเฉินจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีขึ้น คำแนะนำจัดทำงบประมาณและแผนการเงินอย่างรอบคอบพยายามสร้างเงินออมและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้ความมั่นใจ และความกล้าของคุณในการแสวงหาโอกาสทางการเงินใหม่ๆ แต่ต้องระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีพลังและแรงบันดาลใจในการพัฒนาธุรกิจของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ามีไอเดียใหม่ๆ ในการปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณความคิดสร้างสรรค์และความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ จะเป็นจุดแข็งของคุณในช่วงนี้อย่ากลัวที่จะนำเสนอไอเดียเหล่านี้ และทดลองกับกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ ช่วงกลางเดือนยอดขายของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณได้นำเสนอสินค้าหรือบริการใหม่ๆ ในช่วงต้นเดือนการใช้สื่อสังคมออนไลน์ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการโปรโมทธุรกิจจะช่วยให้คุณเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น หรือความท้าทาย ในการจัดการกับความต้องการที่เพิ่มขึ้นของลูกค้านี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการบริหารจัดการและการแก้ปัญหาของคุณการรักษาคุณภาพของสินค้าหรือบริการและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในระยะยาว ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์และการเผชิญกับความท้าทายร่วมกันดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมีพลังและความมั่นใจมากขึ้นในความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรัก และความห่วงใยต่อคู่ของคุณการทำสิ่งพิเศษเพื่อแสดงความรักเช่นการวางแผนเซอร์ไพรส์ หรือการพาไปเที่ยวพักผ่อนสั้นๆจะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างในความสัมพันธ์ อาจเกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิด ระหว่างคุณและคู่ของคุณความมั่นใจ และความแข็งแกร่ง ตามธรรมชาติของคุณอาจทำให้คุณยืนกรานในจุดยืนของตัวเองมากเกินไปซึ่งอาจนำไปสู่การโต้เถียง ในช่วงนี้การฝึกฝนความอดทนและการรับฟังจะเป็นสิ่งสำคัญ พยายามมองสถานการณ์จากมุมมองของคู่ของคุณ และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเขาหรือเธอการประนีประนอม และการสื่อสารอย่างเปิดเผยจะช่วยให้คุณผ่านพ้นความท้าทายนี้ไปได้ ในช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น หลังจากผ่านความท้าทายคุณและคู่ของคุณจะเข้าใจกันมากขึ้น และมีความผูกพัน ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการย้ายบ้านหรือแม้แต่การวางแผนครอบครัว คำแนะนำใช้ความมั่นใจและพลังงานเชิงบวกของคุณในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ แต่อย่าลืมที่จะรับฟังและประนีประนอมเมื่อจำเป็น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองดวงดาวชี้ให้เห็นว่า คุณจะมีเสน่ห์ และความดึงดูดมากเป็นพิเศษในเดือนนี้ ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกมั่นใจ และมีพลังงานเชิงบวก ซึ่งจะดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือแม้แต่การลองใช้แอปหาคู่คุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจหลายคน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนที่คุณสนใจมากกว่าหนึ่งคนหรือคุณอาจรู้สึกลังเลระหว่างการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ กับการรักษาอิสรภาพของตัวเองในช่วงนี้การใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในความสัมพันธ์จะเป็นสิ่งสำคัญ ความมั่นใจและความเป็นผู้นำตามธรรมชาติของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกอยากเร่งรัดสิ่งต่างๆแต่การให้เวลากับตัวเองและคนที่คุณสนใจในการทำความรู้จักกันอย่างช้าๆจะเป็นประโยชน์ ในระยะยาว ในช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้น เกี่ยวกับความต้องการของตัวเองคุณอาจพบกับคนที่มีความเข้ากันได้ดีกับคุณทั้งในแง่ของบุคลิกภาพและเป้าหมาย ในชีวิตนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มีความหมาย สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวมาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยา และการค้นพบตัวเองใหม่ ใช้พลังและความมั่นใจของคุณในการทำสิ่งที่คุณรักพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตการเข้าใจตัวเองมากขึ้นจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม คำแนะนำใช้เสน่ห์และความมั่นใจของคุณในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่อย่าลืมใช้วิจารณญาณและให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักคนอื่นอย่างแท้จริง สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย ในด้านความรักสำหรับชาวราศีสิงห์คุณจะมีโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตทั้งในความสัมพันธ์และในตัวคุณเอง ความมั่นใจและพลังงานเชิงบวกของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้คุณดึงดูดความสนใจและสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความหมายแต่ก็ต้องระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้กลายเป็นความดื้อรั้น หรือการยึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไป การฝึกฝนการรับฟังการประนีประนอมและการเปิดใจรับมุมมองของผู้อื่น จะช่วยให้คุณสร้างและรักษาความสัมพันธ์ ที่มีความสุข และยั่งยืนไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดจงจำไว้ว่าความรักเริ่มต้นจากการรัก และเข้าใจตัวเองก่อน ใช้พลังงานและโอกาสในเดือนนี้ ให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาตัวเอง และความสัมพันธ์ของคุณด้วยความมั่นใจความเข้าใจและความพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตคุณจะสามารถความรักที่เติมเต็ม และมีความสุขได้อย่างแน่นอน